ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ให้ดูบรรยากาศคลื่นลมแรงที่ชายทะเลแถวอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคลื่นลมแรงมาก นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับตอนนี้ก็ลมแรงมากครับคลื่นแรง นี่ครับไลฟ์สดหรือว่าถ่ายทอดสดโดยสันติปากพนังครับช่อง YouTube สันติปากพนัง ตอนนี้ก็คลื่นแรงครับ ชายทะเลอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตรงนี้ก็แถวสะพานตกปลาบ้านหน้าโกดนะครับ ทางเข้าตำบลท่าพญา นี่ครับให้ดูบรรยากาศครับ ตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆ แต่ว่าลมพัดแรงมากๆครับ นี่ครับจะเห็นว่าลมแรงมากครับซูมเข้าไป คลื่นลมแรงครับคลื่นประมาณสองเมตร โอเคครับไปดูบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลมพัดแรงมากครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ ขอบคุณมากแรงนะครับ